วันนี้ก็ได้มานะครับ ส่งงานที่
เริ่มรู้จังหวะแล้ว
กาญจนบุรีนะฮะอยู่ที่ท่าม่วงนะครับ วันนี้ ก็จะหมุนพร้อมกันสองฝั่งนะเป็นลวดล็อกสลิงนะฮะตอนนี้หมุนพร้อมกันสองฝั่งนะฮะ ถ้ามีคนก็ช่วยดูนะฮะ ฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งขวานี่ต้องขึ้นให้มันพร้อมๆกันนะครับ ก็ลักษณะหมุนก็หมุนขึ้นทั้งสองฝั่งมาพร้อมกันเลยฮะ ถ้าหากว่า ฝั่งไหนเอียงนะครับก็ให้ฝั่งหนึ่งหยุดส่งสัญญาณให้กันนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นพอระดับ ที่ไม่ต้องสูงมากนะก็จะได้เอาตู้เบสนะฐานใหญ่ก็มาวางก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวตู้เบสนี้มาวางทับเพื่อ เพิ่มความ ปลอดภัยนะครับ ก่อนที่เราจะหมุนไอตัวฮอนหรือคานบนนี้ขึ้นข้างบน นะแล้วก็จะได้ความสูงตามต้องการนะวางตู้เบสนะครับ ยิ่งหนักยิ่งปลอดภัยนะตัวนี้ นะครับ ก็มาส่งให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นชุดทัดนะ คานก็จะเป็นฮอนนะครับ แล้วก็ตู้เบสนี่ลูกค้าบอกว่าเอาชุดเล็กมานะครับ วันนี้ ก็มาส่งที่กาญจนบุรีนะฮะใครสนใจนะครับ ทักกันนะครับ ทักโทรคุยสอบถามกันนะครับ ชุดนี้นะฮะ ก็มาส่งที่กาญจนบุรีนะฮะวันนี้ ก็จะสูง 5 เมตรนะฮะตัวเสานะครับ สูง 5 เมตรนะฮะทักได้นะครับ ถ้าสนใจแบบนี้และแบบไหนฮะก็ทักโทรคุยกันนะครับ ยินดีนะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ